สวัสดีครับ ผมอนาวินบุญประเสริฐ ตอนนี้อยู่ที่ อเมริการัฐจอร์เจีย แถวละแวกแถวแอตแลนตาครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาเรียนโค้ชกับสมาคมฟุตบอลอเมริกา วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวสำหรับคนที่เล่นฟุตบอล หรือว่าเปิด academy อยู่หรือว่าสอน academy อยู่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นความรู้และเป็นประโยชน์อย่างมาก ๆสำหรับเหล่าบรรดาโค้ชและนักเตะทั้งหลาย ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ขึ้นไปเป็น Pro License กับ สมาคมฟุตบอลอเมริกา โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรจาก ประเทศไทยในการเป็นโค้ชก็เลยจะไม่สามารถพูดเทียบกับสมาคมที่นี่กับสมาคมที่เมเอ่อที่ไทยได้ ว่ามันการขั้นตอนการเรียนมันต่างกันยังไง ซึ่งอย่างที่รู้กัน โดยส่วนมากรู้กันว่าการเรียนสมาคมที่กับที่ไทยเนี่ยต้องเริ่มจาก Intro ขึ้นไป C ขึ้นไป B ขึ้นไป A แล้วก็ขึ้นไป Pro อย่างที่รู้กันว่ามี ตังค์ไม่พอก็ยังต้องมี คนช่วยต้องมีทีมต้องมีอะไรค่อนข้างยุ่งยาก ซึ่งที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันว่าที่จะขึ้นไปเป็น Pro License สมาคมฟุตบอลอเมริกาเนี่ยก็ต้องเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปถึง Pro License แต่อาจจะซับซ้อนกว่าหน่อย แต่ว่าผมคิดว่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ ในการขึ้นไปเป็น Pro License แค่อาจจะต้องใช้เวลา ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเริ่มอะไรจากตรงไหนยังไง ก็มาพูดถึงส่วนตัวก่อนเลยแบบว่า ผมเป็นใคร อะไรที่ไหนยังไง ผมก็เหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่เออก็ชอบฟุตบอลเหมือนกัน ก็คลุกคลีกับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กเก่งไม่เก่งอีกเรื่องหนึ่งก็ส่วนตัวตอนนี้ก็เป็นโค้ชอยู่ academy มีอเมริกา มี license เซเว่น วี เซเว่น หรือว่าบอลเจ็ดคนของสมาคมฟุตบอลอเมริกา และกำลังเรียน license เก้า วี เก้า แล้วก็ สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด ของอเมริกาอยู่ และมี license เป็นกรรมการฟุตบอลของสมาคม ตอนนี้ก็เป็น สองพันยี่สิบสอง Referee ยู เอส Soccer Federation เป็นตา license ทำงานกับสมาคม ก็เป่าบอลในระดับตั้งแต่เด็กจนถึง ยู สิบแปด เป็นทั้งกรรมการเป็นทั้ง lineman พวกนี้ แล้วก็เล่นฟุตบอลอยู่ด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะพูดไปทีละ step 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 ขั้นบันไดของสมาคมที่นี่นะ ว่าการจะขึ้นไป Pro เนี่ยต้องผ่านอะไรบ้าง และใช้เวลาขนาดไหน และค่าใช้จ่าย cost อะไรเนี่ยมันยังไง ก็ทางสมาคมเนี่ยจะมีเว็บไซต์ของสมาคมที่เปิดให้ใครก็ได้เนี่ยเข้ามาเรียนโค้ชมาลงสมัครเรียนโค้ชเป็นเว็บไซต์ของสมาคม เว็บไซต์การที่จะเข้าไปเรียนโค้ช ของอเมริกา ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนขั้นบันไดว่าการจะขึ้นไป Pro เนี่ยต้องผ่านอะไรบ้าง ก็อาจจะคล้ายๆของไทย แต่ว่าแค่มีตรงนี้ยิบย่อยเข้ามาเป็น สี่ วี สี่ เจ็ด วี เจ็ด เก้า วี เก้า สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด เราต้องเรียน เราต้องเรียนเพื่อเอา license ของผมเนี่ยผมเรียนจบ เจ็ด วี เจ็ด แล้วกำลังลงเรียน สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด และ เก้า วี เก้า เพื่อจบไปแล้วขึ้นไปต่อ D license หลังจากนั้นก็ตามขั้นเราก็ดูเงื่อนไขในแต่ละระดับอีกทีว่าจะขึ้นไปต่อไปต้องยังไงบ้าง โอเค หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้ โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้ การที่จะเริ่ม D license เนี่ยต้องผ่านพวก สี่ วี สี่ เจ็ด วี เจ็ด เก้า วี เก้า สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด แล้วก่อนที่จะเข้าเรียนพวก C license นี้ได้เนี่ย ก็ต้องผ่าน intro course จะมี intro course ซึ่งฟรี เราต้องเรียนจบ intro course ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปเรียนระดับ สี่ วี สี่ เจ็ด วี เจ็ด เก้า วี เก้า สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด อะไรพวกนี้ ก็ส่วนตัวผมก็ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว แล้วก็ถึงลงเรียน เจ็ด วี เจ็ด ได้ ก็ผมจะข้ามตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปดูเงื่อนไขในการที่เราจะได้ D license มาต้องทำยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่าเรียน D license เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน บาท หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน บาท ในการลงเรียน D license แต่ว่าก่อนจะได้ D license เนี่ยเราก็ต้องผ่านพวกคอร์สเบื้องต้นที่ผมกล่าวไปทีแรก ย้อนกลับไปดูหน่อยแล้วกันว่าไอ้คอร์สพวกนั้นเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าสำหรับคนที่มี Academy แล้วพวกเนี้ยไอ้คอร์ส เจ็ด วี เจ็ด สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด เก้า วี เก้า พวกเนี้ยผมว่าสามารถลงเรียนได้นะ เป็นออนไลน์ มีออนไลน์ทั้งหมดเลยสำหรับคนที่เปิด Academy หรือแบบอยากมีอะไรให้เป็น reference ของ Academy เนี่ย เป็นชื่อของ Academy ไปรับรองประดับ Academy เพื่อให้มีเด็กเข้ามาเพิ่มขึ้นนี่ผมว่าก็น่าสนใจครับสามารถเข้าไปเรียนได้ครับเข้าไปเรียนได้ ก็ไอการเรียนออนไลน์คอร์สของพวก สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด เก้า วี เก้า แล้ว เจ็ด วี เจ็ด อะไรพวกเนี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญประมาณ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท ซึ่งถือว่าน้อยมาก ผมว่าไม่แพงเลยน้อยมาก การที่จะได้ license ของอเมริกาเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่มี Academy ระดับรากหญ้าอยู่ grassroots แล้วอาจจะไม่มีประสบการณ์ professional อะไร แต่ว่าสามารถมาเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองได้ แล้วก็ทำให้มีชื่อเสียงของ Academy เพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ดูว่า license จะเป็นยังไง เรียนจบเนี่ยก็จะได้ license มาเป็นแบบนี้ Grassroots เซเว่น วี เซเว่น Online Coaching License นี่เขาจะออก license มาให้ เป็นประกาศนียบัตร โอเค D license ผ่านไปแล้ว เราก็จะมาดูกันที่ C license ว่าการขึ้นไป C เนี่ยต้องผ่านอะไรบ้าง ก็สำหรับ C license เนี่ยมีเงื่อนไขเดียว ถือ D license หนึ่งปี ครบ หนึ่ง ปีก็ลงเรียน C license ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งคือมี license ที่ต่างกันที่คล้ายกัน อย่างเช่น สมมุติว่าอ่ะผมมี C สมมุติว่าผมมี C license ของประเทศไทย หรือ Intro license ของประเทศไทย สามารถเอามาลอง apply ดูได้ว่าสามารถเข้าไปเรียน C license ได้ไหม ระดับของสมาคมที่ไทยเนี่ยเข้าไปเรียน license ของผมเนี่ยสามารถเข้าไปเทียบเพื่อเข้าไปเรียน C license ได้ไหม ก็เดี๋ยวจะดูที่ค่าเรียน ค่าเรียนอยู่จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทไทย ผมไม่รู้นะว่าที่ไทยเรียนราคาเท่าไหร่ แต่ว่าโอเค อยู่นี่ประมาณ ห้าหมื่น บาทไทย เพราะราคาก็สมเหตุสมผลนะ โอเค มาต่อกันเลยที่ B license ไปดูกันว่า B license เนี่ยจะต้องผ่านอะไรบ้าง B license เนี่ยค่าเรียน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือประมาณ เจ็ดแปดหมื่น บาท เกือบแสนนึง มีการ meeting สองครั้ง แล้วก็เวลาเรียนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง จะต้องถือ C license หนึ่ง ปี และมีประสบการณ์โค้ชเลเวลไหนก็ได้ อย่างน้อย สาม ปี จะเรียนเรื่องของ C license ได้ ก็อย่างที่เห็นก็ B license ก็จะแพงขึ้นหน่อยหน่อย แล้วก็เวลาเรียนเพิ่มขึ้น อย่างที่เห็นนะ ก็มีการเรียนแบบ Zoom หนึ่งครั้งนะ virtual meeting แล้วก็มี meeting อีก สองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสี่ วัน อีกครั้งนึงก็ใช้เวลาประมาณ สาม วัน ก็ทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โดยรวมรวมๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ก็มาต่อกันเลยที่ A license A license เนี่ยจะมีค่าเรียนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญหรือประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณแสนสามแสนสามหมื่น มีการนัดพบ สาม ครั้ง เป็นเวลารวม หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ก็ต้องถือ B license หนึ่ง ปีแค่นั้น โอเค มาถึงสุดท้ายกันละ Pro License สำหรับสมาคมที่นี่นะมีค่าเรียนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐประมาณ สามแสน บาท สามแสน กว่าบาท แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ที่คุณจะต้องเป็นโค้ชหรือ assistant coach ในลีกอาชีพอยู่ แล้วก็ถือ A license อย่างน้อย หนึ่ง ปี แค่นี้ มีการ meeting สาม ครั้ง เวลาเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง แต่จง special ที่ว่ามีแค่เรียนแค่ปีละครั้งและรับแค่ สิบ คนต่อปี โอเคนะครับ มาถึงสรุปกันละว่าทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่และใช้เงินเท่าไหร่ ก็สำหรับ Intro และ D License เนี่ย ผมจะตีไว้ประมาณ หก เดือน หก เดือน Intro สองร้อยห้าสิบ เหรียญ D License สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ C license ต้องถือ D หนึ่งปี และค่าใช้จ่าย พันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ B license อีก หนึ่ง ปี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ A license อีก หนึ่ง ปี สามพันห้าร้อย เหรียญ และ Pro License อีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น เหรียญ โดยรวมใช้เวลาทั้งหมด สี่ ปี หก เดือน อย่างเร็วที่สุด สี่ ปี หก เดือนในการขึ้นไป Pro License และค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญ ตีเป็นทุนพวนก็ สองหมื่น หรือประมาณ หกแสน บาทไทย หกแสน บาทไทยในการเรียน Pro License กับเวลา สี่ ปี หก เดือน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ เรียนแม่งทุกปีหรอก คงคงไม่ เรียน license ใหม่ทุกปีหรอก แต่ว่าถ้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ สี่ ปี หก เดือน ก็มาแชร์เป็นความรู้กัน มาแชร์เป็นความรู้กัน ในการเรียนโค้ชหลักสูตรอเมริกา สำหรับใครที่สนใจก็หรือมาอยากแชร์ประสบการณ์อะไรพวกนี้ ก็มาพูดคุยกันได้ มาพูดกันได้ว่าที่ไทยเนี่ย ราคาอะไรยังไงนี่ผมผมส่วนตัวก็ไม่มีความรู้กับสมาคมที่ไทยว่ามีเรียนเรียนโค้ชค่าใช้จ่ายอะไรยังไง ก็ เชิญชวนครับ เชิญชวนโค้ชลงมาคอมเมนต์กันว่า เออ แต่ละคนเนี่ยเสียเสียกันไปเท่าไหร่ ในสำหรับค่าเรียนกว่าจะขึ้น A license Pro License กันได้เนี่ย เสียกันไปเท่าไหร่ สวัสดีครับ